เดี๋ยววันนี้จะมาบอกทริคดีๆของการใช้จิตวิทยาที่จะทำให้คน หลงรักคุณหรือจดจำจนไปเกิดเป็นกระบวนการความรักได้ มันมีทริคนะทุกคน เขาเรียกว่าจิตวิทยาด้าน กายภาพ กาย body body language อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการประมวล random ที่ถ้าอยู่รู้ศาสตร์นี้ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่จะทำให้ความรักของยูมันเดินทางได้เร็วขึ้น ข้อที่หนึ่งก็คือ ขณะที่คุณคอหรือคุณเดท ใช้สายตา ที่ มีแววตาประมาณนี้ก็คือมีแววตา เอ็นดู มีเมตตา มีแววตาที่ดูเข้าใจ มีแววตาที่มองแล้วสบายใจ มีแววตาที่ดูไม่ร้าย แต่เป็นแววตาที่ ส่ง inner ถึงความรู้สึกว่าปลอดภัยใส่ใจ รู้สึกชอบ ดอกจันข้อห้ามก็คือห้ามส่งแววตาจิกพร้อมที่จะกินเหยื่อ เขาจะกลัว ถ้าส่งแววตาแบบนั้นจะมีผลต่อจิตวิทยา ใน จิตใต้สำนึกของผู้ชาย ผู้ชายจะรู้สึกเคลิ้มถ้าคุณมองเป็น มองแล้ว ก็เปลี่ยนเรื่อง ชมนกชมไม้เพื่อให้มันเป็น ความสุข เพื่อให้ยูเป็นผู้หญิงที่มีลาเวนเดอร์ในหัวใจก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความ สุขกับ everything ในโลกใบนี้เขาจะรู้สึกว่ายูเป็นคนมีโลกบวก ข้อที่สองก็คือ ใช้คิ้วเป็น ขณะที่เขาพูดพยักคิ้ว ไม่บ่อยนะจ๊ะ ไม่ใช่บ่อยใน story ที่แบบดูน่ารัก ดูกรุบกริบดูแบบอินไปกับเขาแล้วคิ้วคุณก็เลิกเลิกแบบ คิ้วคุณมันสามารถแบบ เบิกโพรงได้อะ มันจะมีบาง moment นะไม่ใช่ตลอดเวลานะเขาจะแบบว่าตากระตุกหรือเปล่าไม่ใช่บาง moment ที่เขาคุยเรื่องที่แบบน่าสนใจ มันทำให้ you คิ้ว คิ้วแบบ สื่อสารได้อะนั่นคือจะทำให้คนคนนั้นมองมาที่ใบหน้าและดวงตาของคุณ แล้วก็จะจดจำคิ้วและตาของคุณ การจดจำคิ้วและตาของคุณเนี่ยคุณรู้ไหมว่า ตาคิ้วปากเนี่ยเป็น moment ที่ผู้ชายชอบมอง และเป็น moment ที่ผู้ชาย จะไปจินตนาการถึงผู้หญิงในฝันของเขาว่า ผู้หญิงคนนี้ตาคิ้วปาก ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นทำให้เขารู้สึก มีความพิเศษได้ไหม ถ้าคุณสื่อสารเป็นคุณจะได้ ทำให้คนคนนี้ตกหลุมรักได้ง่ายขึ้นนะ ส่วน ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือคุณใช้ปากเป็น ปากเนี้ยก็คือประมวลผลรวมไปถึงการอ้าปากพูด การยิ้ม การเปล่งเสียงด้วยน้ำเสียง น้ำเสียงที่จะทำให้คนหลงรักคือน้ำเสียงนุ่ม soft เดซิเบลที่นุ่มนวล เดซิเบลที่เป็นระดับนางเอก ค่ะ นี่คือระดับนางเอกนะ เดซิเบลนี้จะทำให้ผู้ชายเคลิ้มละเมอ แล้วขณะที่เขาพูด คุณยิ้ม และขณะที่คุณขยับปาก คุณอ้าปากได้พอเหมาะ ไม่กว้างเกินไป แต่อ้าปากได้พอเหมาะ มันดูละมุน มันดูน่าคริส มันดูแบบเป็นผู้หญิงที่แบบปากเนี่ยจะสะกดคนได้ก็คือปากอิ่มปากสวยปากชุ่มชื้น แล้วก็พูดเป็นแล้วก็ยิ้มสวยเนี่ย นี่คือสิ่งที่คนคนนั้นที่นั่งต่อหน้าคุณ หรือคอยอยู่กับยูจะจดจำและจะทำให้เกิดความรักกับริมฝีปากบางๆเนี่ย นอกจากปากจะเป็นดังที่พูดไปแล้ว การสื่อสารที่เปล่งออกไป สตอรี่นั้นบ่งบอกถึงความเป็นนางฟ้าของคุณก็คือ คุณพูดได้กินใจ คุณพูดได้ตรงใจ คุณพูดได้สะกด ในสิ่งที่คนคนอื่นมองไม่เห็นแต่มันกลับมาได้คำตอบจากอยู่ก็คือคุณเห็นในสิ่งที่มีมุมแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่น เช่น เช่น ทำไมฉันรู้สึกอบอุ่น เหมือนฉันไม่เคยรู้สึกจากที่ไหนมาก่อน ฉันรู้สึกแปลกๆ ฉันรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยได้เจอคุณยังไงไม่รู้ หรือฉันรู้สึกว่าทำไมคุณใจดีจัง ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบฉลาดจัง ฉันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตจัง ฉันรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งจังเลยค่ะ ฉันรู้สึกด้วยความรู้สึก ไม่รู้เป็นยังไง ฉันรู้สึก เนี่ยเขาเรียกว่าผู้หญิงนอกจากจะมีการสร้าง body language ได้ด้วยปากแล้วยังเปล่งออกมาเป็น positive ได้ คุณจะได้นั่งในใจคนคนนี้ และเขาจะไปนอนจดจำถึงสตอรี่ของตาของคิ้วของปาก แล้วยังจำ deep เข้าไปถึงน้ำเสียงที่เปล่งออกมา ระดับเดซิเบลที่ดูเป็นนางเอกนางเอกพอดี ที่เขาเรียกว่าเสียงสองนั่นนะคะแล้วก็สตอรี่เนื้อหามันยังกินใจเหมือนเหมือนมีน้ำทิพย์ชโลมใจ เพราะอะไร เพราะเคยบอกแล้วว่า ผู้ชายจะไม่ได้สนใจว่าผู้หญิงคนไหนมาก่อนหรือมาหลัง แต่เขาจะสนใจว่าผู้หญิงคนไหนเลอค่าและไปนั่งในใจ หรือความหมายก็คือ ผู้หญิงคนไหนจะทำให้เขาสบายใจและปลอดภัยได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นทริคดีๆสำหรับทุกคนที่จะเลอค่า แล้วก็รู้จิตวิทยาในการใช้ body เบาๆนะคะทุกคนฝากไว้ค่ะ